สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูอีกแล้วนะครับ อาจารย์เสกสรรสุขเสนานะครับผม เอ๊ะ เราจำได้ไหมครับว่านะครับเราได้เรียนรู้นะฮะการเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติและสังคมไปแล้วนะครับผมมันยังไม่จบแค่นี้นะฮะมันยังมีอีกนะครับสำหรับนะฮะคลิปนี้นะฮะจะนำเสนอนะฮะการเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติและสังคมโลกที่เหลืออะไรบ้างนะครับผมก็จะเป็นนะครับในเรื่องของการมีความรับผิดชอบต่อตนเอง ชุมชน ประเทศชาติและสังคมโลกครับ และการเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองการปกครอง การมีส่วนร่วมในการป้องกันแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสังคม การเมืองการปกครอง และสิ่งแวดล้อม และสุดท้ายครับ การมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นหลักในการดำรงชีวิตนะครับผม เอาล่ะนะครับผมก่อนที่นะฮะจะไป เรียนรู้นะฮะการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีนะฮะอย่างที่เกริ่นไปแล้วเนี่ยนะครับเรามาลองตอบคำถามดูนะครับ ก็เป็นคำถามชวนคิดนะครับ ให้พวกเรานะฮะลองตอบดูนะฮะว่าการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีจำเป็นต้องคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อใครบ้างนะครับโอ้โหต้องคำนึงถึงใครบ้างนะครับผมแน่นอนนะครับผมว่านะครับเราต้องคำนึงถึงตัวเองใช่ไหมครับว่าเฮ้ยจะเดือดร้อนไหมจะเป็นยังไงต่อไปใช่ไหมฮะต่อชุมชนว่าชุมชนจะมีผลกระทบยังไงบ้างนะครับต่อสังคมว่าสังคมโดยรวมจะเป็นยังไงและสุดท้ายครับต่อประเทศชาติและสังคมโลกนั่นเองนะครับผมการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีต้องคำนึงถึงตนเองชุมชนสังคมประเทศชาติและสังคมโลกนั่นเองนะครับผม เอาละนะครับผมสิ่งแรกเนี่ยที่เราจะไปทำความเข้าใจในวันนี้นะฮะนั่นก็คือการมีความรับผิดชอบต่อตนเองสังคมประเทศชาติและสังคมโลกครับเป็นแบบไหนนะครับผมก็จะมีแนวทางนะฮะให้พวกเราได้ปฏิบัตินะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับแนวทางแรกครับการเป็นพลเมืองดีของประเทศการเป็นพลเมืองดีของประเทศที่สำคัญเลยนะครับจำได้ไหมครับว่าทำอะไรบ้างก็คือการปฏิบัติตามกฎหมายและกติกาของสังคมนั่นเองนะฮะเพื่อให้สังคมมันสงบสุขนะฮะนี่ก็คือสำคัญมากต่อการเป็นพลเมืองดีของประเทศนะครับผมต่อมาครับเป็นพลเมืองดีของท้องถิ่นครับ แน่นอนครับเรานอกจากปฏิบัติตามกติกาของสังคมแล้วนะฮะแต่ละท้องถิ่นก็จะมีค่านิยมหรือว่าวิถีประชาที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเคารพนะฮะบริบทนะฮะค่านิยมของท้องถิ่นนั้นๆนั่นเองนะครับผม ต่อมาครับเป็นพลเมืองดีในครอบครัวครับในครอบครัวนี้ก็จะมีความสัมพันธ์ระหว่างบิดากับบุตรใช่ไหมครับบิดาก็จะให้ความรักความอบอุ่นดูแลบุตรบุตรก็ต้องเชื่อฟังบิดามารดานะครับผมความสัมพันธ์ระหว่างสามีกับภรรยาสามีกับภรรยาก็ต้องรักกันใช่ไหมครับไม่นอกใจกันมีความซื่อสัตย์ต่อกันนั่นเองนะครับผมและสุดท้ายครับพลเมืองดีในโรงเรียนครับเป็นยังไงนะครับแน่นอนในโรงเรียนครับเราจะเจอคุณครูใช่ไหมฮะก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างครูกับลูกศิษย์นะครับครูก็จะให้ความรักความเมตตากับลูกศิษย์โดยไม่เลือกปฏิบัตินะฮะศิษย์ก็ต้องให้ความเคารพนับถือนะฮะเชื่อฟังนะฮะคำแนะนำสั่งสอนของคุณครูนั่นเองและสุดท้ายครับใกล้ตัวเราที่สุดครับก็คือระหว่างเพื่อนด้วยกันนะครับเราก็ต้อง แสดงความเห็นอกเห็นใจรักใคร่ซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับกับเพื่อนๆของเรานะครับผมโอเคนะครับแนวทางแรกจบไปแล้วนะครับก็มาสู่คำถามชวนคิดของเรานะฮะว่าการเป็นพลเมืองดีในข้อใดที่นักเรียนสามารถทำได้ทันทีเลยนะฮะโอ้โหสามารถทันทีเลยนะฮะอันแรกครับกอไก่ครับการใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างมีวิจารณญาณสามารถทำได้ทันทีได้หรือเปล่านะครับผมขอไข่ครับศึกษาหาความรู้เรื่องของการเมืองให้ถูกต้อง นะฮะคอควายนะครับใช้หลักประชาธิปไตยในการดำรงชีวิต และงองูครับติดตามข่าวสารทางการเมืองและตรวจสอบพฤติกรรมนักการเมืองนะฮะจากช้อยนะฮะที่ให้มาเนี่ยนะฮะก็ถือว่า เป็นการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีนะฮะในการที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมทางการเมืองนะครับแต่ว่าคำถามถามว่าเฮ้ยแล้วที่สามารถทำได้ทันทีนี่คือข้อไหน นะครับลองตอบดูนะให้เวลา2วินาทีนะฮะ1 2นะฮะและคำตอบก็คือนะฮะคอควายครับทำไมต้องตอบคอควายครับเพราะว่าทำได้ทันทีเนาะก็คือหลักประชาธิปไตยในการดำรงชีวิตประจำวันของเรานะฮะเป็นยังไงบ้างเช่นนะฮะ หลักเหตุผลใช่ไหมครับเวลาเราจะทำอะไรเราต้องมีเหตุผลนะฮะมากกว่าอารมณ์แบบนี้ใช่ไหมครับผมแล้วก็ การมีส่วนร่วมการสอบถามความคิดเห็นนะครับของเพื่อนๆอะไรเหล่านี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นหลักประชาธิปไตยในการดำรงชีวิตนะฮะซึ่งพวกเราเป็นไงฮะสามารถทำได้ทันทีนั่นเองนะครับผม และมีคำถามชวนคิดอีกข้อนะครับอยากจะมาถามพวกเรานะฮะว่า การออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมีความสำคัญอย่างไรใช่ไหมครับผมแน่นอนนะฮะเราก็รู้แหละว่าการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยมันคือการมีส่วนร่วมทางการเมืองที่สำคัญมากเอ๊ะแล้วมันมีความสำคัญอย่างไรนะฮะพวกเราลองคิดดูนะครับโอเคนะครับ มีส่วนสำคัญอย่างไรนะฮะไม่รู้ว่าพวกเราเนี่ยนะฮะจะคิดตรงกันหรือเปล่านะฮะก็ถือว่านะครับการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นการมีส่วนร่วมของพวกเรานะฮะในการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆนะฮะทั้งในระดับชาติแล้วก็ระดับท้องถิ่นเพราะว่าเราใช่ไหมครับออกไปเลือกตัวแทนของพวกเราใช่ไหมครับไปทำหน้าที่ออกกฎหมายหรือไปทำหน้าที่บริหารประเทศนั่นเองนะฮะเป็นตัวแทนของพวกเราในการไปพัฒนาประเทศนะครับผมและแน่นอนนะครับผมการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีนะครับในหัวข้อนี้ก็คือการเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองการปกครองนั่นเองนะครับเราสามารถทำได้อย่างไรบ้างนะครับผม แนวทางแรกนะครับก็คือการติดตามดูแลตรวจสอบการให้บริการสาธารณะของรัฐบาลต่างๆนะครับว่าเฮ้ยเขา ทำงานเป็นยังไงนะฮะเราก็จะไปติดตามดูแลตรวจสอบนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับก็ถ้าพบเจอนะครับการบริหารงานของรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับชาติหรือระดับท้องถิ่นที่เราเห็นว่าไม่มีความโปร่งใสนะฮะก็สามารถไปคัดค้านแล้วก็ต่อต้านได้นะครับผมมันไม่ใช่อะมันไม่โอเคใช่ไหมครับผมต่อมานะครับผมการร่วมกันนะฮะลงชื่อเพื่อเสนอร่างกฎหมายนะครับแล้วก็ถอดถอนนักการเมืองที่มีความประพฤติที่ไม่เหมาะสมนะฮะไม่สมควรดำรงตำแหน่งก็สามารถเข้าชื่อได้นะครับผมมีรับรองไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับผม ต่อมานะครับการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะฮะก็ถือว่ามีส่วนสำคัญมากนะครับเป็นส่วนร่วมทางการเมืองที่สำคัญมากนะครับและสุดท้ายนะครับการไปออกเสียงประชาพิจารณ์นะฮะอันนี้ก็เป็นกระบวนการมีส่วนร่วมทางการเมืองแบบหนึ่งนะฮะที่รัฐบาลเนี่ยนะคะหรือว่าหน่วยงานต่างๆของรัฐเนี่ยเขาจะมาสอบถามความคิดเห็นของเราใช่ไหมครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะฮะเราก็ไปส่งเสียงนั้นเพื่อให้รัฐได้รับรู้นั่นเองนะฮะนี่ก็คือการเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองการปกครองครับ มาสู่คำถามชวนคิดของเรานะครับลองคิดตามดูนะครับว่าถ้าเราเนี่ยนะครับเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมืองการปกครองแล้วจะส่งผลดีอย่างไรนะฮะเราลองนึกดูนะครับว่าผลดีจะตามมานี่มีอะไรบ้างนะครับผม โอเคนะครับผลดีที่เกิดขึ้นอันดับแรกเลยนะฮะคุณภาพชีวิตของประชากรที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับแน่นอนนะฮะการที่เราได้มีส่วนร่วมในการเลือกสรรนะฮะผู้ปกครองที่มีความรู้ความสามารถแล้วเขาก็จะไปพัฒนาใช่ไหมครับผลที่ตามมาเนี่ยก็ย่อมส่งผลนะฮะให้คุณภาพชีวิตของเราเนี่ยนะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมต่อมานะฮะเราก็จะได้คนดีนะฮะแล้วก็มีความรู้ความสามารถมาบริหารประเทศนะฮะทั้งในระดับ ชาตินะฮะแล้วก็ระดับท้องถิ่นนะครับผมแล้วก็ประเทศชาติก็จะเกิดการพัฒนาเจริญก้าวหน้านะครับทัดเทียมอาณารยประเทศนั่นเองนะครับผมแนวทางต่อมานะครับก็จะเป็นการมีส่วนร่วมในการป้องกันแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสังคมการเมืองการปกครองแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับผมว่าเอ๊ะเราจะสามารถทำได้อย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับมานำเสนอพวกเรานะฮะเช่นนะครับการอนุรักษ์นะฮะสิ่งแวดล้อมนะฮะเราก็จะสามารถทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์ใช่ไหมครับปลูกป่านะครับแทนพื้นที่ป่าที่มีความเสื่อมโทรมนะฮะหรือว่าลดโลกร้อนนะฮะการลดการใช้ถุงพลาสติกใช้ถุงผ้าแทนนะครับแบบนี้นะฮะก็จะสามารถทำได้นะครับผมเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับการต่อต้านยาเสพติด ซึ่งในปัจจุบันเราก็รู้นะฮะว่ายาเสพติดมันเริ่มมาแล้วใช่ไหมครับเราก็รู้ว่าแน่นอนว่ายาเสพติดอ่ะมันเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคมใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งต้องห้ามเราต้องรณรงค์นะครับต่อต้านมันนะครับผมอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมันโดยเด็ดขาดนะครับผม ต่อมานะฮะการต่อต้านการสูบบุหรี่เอ๊ะบุหรี่นี่เป็นยังไงครับเราก็พบเห็นคนใกล้ตัวจำนวนมากใช่ไหมในการสูบบุหรี่แน่นอนมันมีผลเสียตามมานะฮะ รัฐต้องสูญเสียงบประมาณจำนวนมากนะฮะในการที่ ใช้ในการรักษานะครับผู้ป่วยที่มาจากการสูบบุหรี่นะฮะเช่นพวกมะเร็งปอดนะครับมะเร็ง ถุงลมโป่งพองพวกนี้นะครับผม ต่อมานะฮะการรณรงค์เพื่อป้องกันโรคเอดส์นะฮะโรคเอดส์ก็ถือว่าเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ใช่ไหมครับเราก็จะสามารถให้ความรู้รณรงค์ป้องกันได้ใช่ไหมฮะเช่นสวมใส่ถุงยางอนามัยแบบนี้เป็นต้นนะครับผมมาต่อกันเลยนะครับสำหรับแนวทางสุดท้ายของเรานะฮะถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเราเลยนะฮะนั่นก็คือการมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นหลักในการดำเนินชีวิตนะครับผมคุณธรรมก็คือความคิดจริยธรรมก็คือการกระทำนั่นเองนะฮะจะมีความคิดและการกระทำยังไงบ้างนะฮะที่เป็นหลักในการดำเนินชีวิตของเราที่ถือว่าเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีนะครับมีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับสิ่งแรกเลยก็คือการมีน้ำใจนะครับมีความโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจต่อคนรอบข้างนั่นเองนะครับผม ต่อมาครับความน่าเคารพนะครับประพฤติตนปฏิบัติตนให้คนรอบข้างใช่ไหมครับผม มีความเคารพต่อเราใช่ไหมครับ ต่อมาครับความ นอบน้อมถ่อมตนใช่ไหมฮะการมีความนอบน้อมถ่อมตนนะครับถ้าเรามีแล้วเนี่ยใครเห็นใครก็รักใช่ไหมครับ ต่อมาครับรู้จักกาลเทศะนะครับรู้จักการประพฤติตนปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับสถานที่แล้วก็เวลานั่นเองนะครับ ต่อมาครับเป็นผู้รับฟังที่ดีการเป็นผู้รับฟังที่ดีนะฮะก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับมีโลกทัศน์ที่กว้างไกลยิ่งขึ้นนะฮะเพราะเราได้รับข้อมูลมามากมายนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับรู้รับผิดชอบและรู้จักให้อภัยนะฮะก็ถือว่ามันจะทำให้เรื่องที่มีความขัดแย้งต่างๆคลี่คลายไปได้ด้วยดีนั่นเองครับ ต่อมาครับมีน้ำใจให้เกียรติต่อผู้อื่นแล้วเราก็จะได้รับน้ำใจและเกียรตินะครับกลับมานั่นเองนะครับ ต่อมาครับกตัญญูนะฮะมีความกตัญญูต่อ บิดามารดาครูบาอาจารย์และผู้คนรอบข้างนะฮะก็ถือว่าเป็นจริยธรรมที่สำคัญนะฮะในสังคมไทยนะครับ ต่อมานะครับการเห็นประโยชน์นะฮะ ของส่วนรวมมากกว่าส่วนตนนะครับ ต่อมาครับมีความรับผิดชอบทั้งต่อตนเองสังคมและก็ประเทศชาตินะครับ ต่อมาครับมีความซื่อสัตย์สุจริตนะฮะก็ถือว่าเป็นคุณธรรมที่สำคัญมากข้อหนึ่งนะครับและสุดท้ายครับความรักและก็ความสามัคคีนะครับของผู้คนในสังคมนะครับถ้าเรามีชุดคุณธรรมจริยธรรมเหล่านี้ที่กล่าวมาในข้างต้นเนี่ยนะครับผมก็จะจรรโลงสังคมให้มีความน่าอยู่ยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับก็เรียนรู้ไปแล้วแนวทางการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีสรุปได้ยังไงบ้างครับก็นะครับ การมีความรับผิดชอบต่อตนเองชุมชนประเทศชาติและสังคมโลกนะฮะก็เป็นสิ่งที่พลเมืองทุกคนใช่ไหมฮะต้องพึงปฏิบัติอยู่แล้วนะครับเพื่ออยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติสุขนะฮะและรวมถึงนะฮะการเข้าไปมีส่วนร่วมเนี่ยในกิจกรรมทางการเมืองการปกครองเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนใช่ไหมครับเป็นหัวใจสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะฮะเพื่อที่ให้พวกเราเนี่ยนะฮะจะได้มีคนดีคนมีความรู้ความสามารถเข้าไปบริหารพัฒนาประเทศให้ เจริญก้าวหน้าต่อไปนั่นเองนะครับผมจากที่พวกเรานะฮะได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับผมเรามาทำ ชิ้นงานภาระงานของเรานะครับผมก็งานในครั้งนี้นะฮะอยากให้พวกเราเนี่ยนะครับทำโปสเตอร์นะครับผมโปสเตอร์เส้นทางสู่พลเมืองดีนะฮะก็ให้พวกเราเนี่ยนะฮะได้แบ่งกลุ่มครับแล้วก็ร่วมกันออกแบบนะครับวางแผนทำโปสเตอร์ขนาด A3 นะครับผมซึ่งมันก็ใหญ่กว่า A4 แต่นะครับผมในหัวข้อแนวทางการปฏิบัติตนนะครับเป็นพลเมืองดีของสังคมในด้านใดด้านหนึ่งที่ผ่านไปเมื่อกี้นะครับผมแล้วเมื่อเสร็จสิ้นสวยงามเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็นำไป ติดประกาศใช่ไหมครับเผยแพร่ตามป้ายนิเทศของโรงเรียนหรือนะครับเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับเพื่อเป็นการรณรงค์ให้เกิดการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติแล้วก็สังคมโลกต่อไปนั่นเองนะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับนะฮะการเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติและก็สังคมนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับผมก็การมีส่วนร่วมในการป้องกันแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสังคมนะฮะการเมืองการปกครองและสิ่งแวดล้อมนะฮะก็เป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนใช่ไหมครับของพวกเราทุกคนที่ต้องปฏิบัตินะครับแล้วก็ต้องให้ความสำคัญด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้สังคมของเราเนี่ยนะฮะได้เกิดความสงบสุขนะฮะประเทศก็จะมีความเจริญก้าวหน้าสามารถนะฮะขับเคลื่อนต่อไปได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืนนั่นเองนะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเราจะได้มีความรู้ความเข้าใจใช่ไหมครับในแนวทางการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติและสังคมนะครับผมแล้วเราก็จะนำไปปฏิบัติใช่ไหมครับเพื่อให้สังคมของเรามีความน่าอยู่ขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับเรื่องนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ